วันนี้หน้าทางเข้าพุทธคยา ช่วงนี้มารอเราผู้โดยสารคนหนึ่งว่างก็เลยลงมาถ่ายรูปเล่นๆนี่คือวิถีชีวิตของเขา พวกเขาจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คืออินเดียทางเข้าพุทธคยา
จำได้นะจำได้
เนี่ยคือทางด้านหน้าพุทธคยาเวลาเช้าของ เวลาเช้าวันที่24วันอาทิตย์ รู้สึกจะเป็นภิกษุณีไต้หวันจะมาให้ทาน นี่ เหมา เลย นี่ ภิกษุณีไต้หวัน
อาจารย์ tip for give
ญี่ปุ่น
Tip นะ 200 โอเค
หนุ่มน้อยคนนี้เขาบอกให้ถ่ายเขาหน่อย เนี่ยคนที่ก้มเขาขอให้ถ่ายเขาหน่อย เขามีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับเราว่ากันไม่ได้นะผู้ให้เต็มใจให้ผู้รับเต็มใจรับมันเป็นความสุขของเขา รู้สึกจะเป็นภิกษุ ไต้หวันหรืออะไรไม่แน่ใจ นี่โอ้ให้ทานเต็มรูปแบบเลยนี่ของแท้ คนสุนัข นี่
फिर तो रखे चांद this is tea
เขาบอกว่าขอให้ถ่ายเขาหน่อย นี่ไอ้เจ้าหมาน้อยมันก็ไม่หลีกพระอาจารย์เนี่ยมันมาขวางทางพระอาจารย์ต้องหลบมัน โอ้มีความสุขมาก ทั้งผู้ให้ผู้รับ ให้น้ำชานี่ให้น้ำชา โอเคนี่ อันนี้เขาขอให้ถ่ายเขานะเนี่ย เขาขอให้ถ่ายเขา เนี่ยขอให้ถ่ายเขาเขาดีใจเขาสะกิดแล้วก็ให้ถ่ายเขาเขาดีใจ
อาจารย์ tea 200 give นะ 200 Okay starting this side starting.
นี่เขาละวิถีชีวิตของเขา
यहाँ में और नहीं यार।
นี่ ต้องให้เจ้าถิ่นแจกเอง ให้เจ้าถิ่นแจก ให้เจ้าถิ่นแจกเอง โอ้ นี่เจ้าถิ่นแจกเองยังมีปัญหาเลยเนี่ย นี่เจ้าถิ่นแจกเองอ่ะ อันนี้เจ้าถิ่นแจกเองนะเนี่ยถ้าคนไทยแจกนี่ไม่ไหวเนี่ยโดนรุม อันนี้คือขายดอกบัวขายดอกบัวนี่ขายดอกบัว คนที่พูดอังกฤษได้จะได้เปรียบนี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อันนั้นรู้สึกไปรษณีย์ญี่ปุ่น อันด้านหน้าคือทางเข้าพุทธคยา ด้านนี้คือ คนพิการมาขอเมื่อกี้เขาสะกิดให้ถ่ายรูปเขาเขาดีใจที่ได้ถ่ายรูปให้เขานะที่นี่สุขใจทั้งคนให้และคนรับ ภูมิใจกันทุกฝ่ายว่ากันไม่ได้นะให้มองแง่บวกมองอินเดียให้มองแง่บวกอย่ามองแง่ลบ เห็นสิ่งใดให้คิดบวก เห็นสิ่งใดให้คิดบวก นี่คืออินเดีย เคยไปเขมร เขมรนี่ไม่ถึง1 ใน 10ของอินเดียเลยนะเรื่องแบบเนี้ย แล้วก็ เทกระจาดเมืองไทยเทกระจาดเมืองไทยก็ไม่ถึง1 ใน 100เอา จอมการประทาน สนุกสนานเขาล่ะ นี่คืออินเดียรถจะไปไม่ได้รถจะไปไม่ได้ เจอ